ย้ายงัวเจ้า เอารถมาเตรียมรอไว้แล้ว จะย้ายงัวไปคอกสี่นะเจ้าตอนนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวจะเอาลงไปคอกสี่ละ เอาไปขุนเจ้า เอาลงไปขุน เอ๊ะ จ้ะ อ่ะ ตด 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 ปิด มีบางคนก็จะถามว่าเป๋นหยังต้องย้ายงัวดู๋มาแจ้นะเจ้า งัวเวลาเฮาขายออกคอกมันก็ต้องว่างนะเจ้าเนาะ เฮาก็ต้องเลี่ยน เลี่ยน เลี่ยน เลี่ยนไปนั่นนะเจ้า เอ้ย อันนี้ก็เป๋นคอกงัวแม่ขุนเจ้า วันนี้ลูกเถ้าแก่ก็มีเปื้อนมาจ้วยสองคนนะเจ้า ก็แควนน้อยนึ่งอี้นะ จ้วยกั๋น วันนี้บ่ฮู้จะเลิกกี่โมงกี่ทุ่มบ่ฮู้นะเจ้า ย้ายงัวมาได้เนี่ย เอ็ดตลอดอะเจ้า ย้ายขึ้นย้ายลงนะเจ้า นะเจ้า ย้ายจากคอกสามลงมาคอกสี่ เดี๋ยวก็จะเอาจากคอกนี้ขึ้นไปคอกสามอีกนะเจ้า ย้ายกลับขึ้นกลับลงอยู่เนี่ย ย้ายงัวแม่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวก็จะย้ายงัวตั๋วน้อยต่อนะเจ้า แต่วันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าจะตันได้ย้ายก่อตั๋วน้อยนะ เพราะว่างัวมันนักนะเจ้าเนาะ ปุ้นนะเจ้า คอกล่างไปอีกนะเจ้า คอกใหม่ปุ้นมันก็จะได้ย้ายเหมือนกั๋นนะเจ้า มันหลายคอกเนาะ งัวมันก็เกิดมาติ๊กๆ แล้วนะเจ้า บางตั๋วตี้ผสมบ่ติดเปิ้นก็จะเอามาขุนหมดนะเจ้า แล้วก็ตั๋วตี้ขนาดลำตั๋วบ่งามนี่นะเจ้า เปิ้นก็จะเอามาขุนนะเจ้า จะบ่เก็บไว้เลี้ยงลูกบ่ดี เปิ้นก็จะขุนหมดนะเจ้า <laughs> มันบ่ไหวนะเจ้าเนาะ เลี้ยงลูกบ่ดีก็เก็บไว้บ่ได้อะ ขี้คร้านนะเจ้า บ่ไหว งานก็หนัก ต้นมา โอ้ย ไล่งัวขึ้นรถมันบ่ใจ้เรื่องง่ายนะเจ้า บางครั้งก็ง่ายขึ้นง่าย บางเตื้อก็ขึ้นยากขนาดนะเจ้า กว่าจะขึ้นได้แต่ละรอบ เออ นี่หันหน้าเข้าไปอีก ก็ระมัดระวังเอานะเจ้า ผ้าดำตี้หันอยู่นี่ก็ไว้บัง บ่หื้องัวได้หันสิ่งภายนอกตางอื่นนะเจ้า บ่อั้นงัวมันจะบ่ยอมขึ้นรถนะเจ้า อ๋อ มันเข้าก่อน มันเข้าก่อน มันขึ้นก่อน เออ นี่กันนะ นั่นบ่ รอบนึ่งก็เอาไปประมาณสองตั๋วสามตั๋ว แล้วแต่เจ้า บางเตื้อก็สี่ตั๋วเนาะ เพราะว่าตั๋วใหญ่ก็ขึ้นนักบ่ได้นะเจ้า มันคันน้อยเนาะรถ ติดท่าหั้นนี่ ผ่อก่อเจ้า ตางบ่ดีก็ปากั๋นมุ่นขึ้นมาดี รถมันบ่คว่ำลงนะ งัวก็อยู่ในรถดิ้นดองแดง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  จะคว่ำนี่นะเจ้า ต้นเอารถไถมาดันขึ้นเอานะ เออ ตางดีๆ มันก็ตึงบ่ขับไปนะ
เอ้ย 동생 안 돼. <laughs> ขี้อันชั่ว 안 돼 안 돼.
นี่ได้อะไรมากิน โอ้ ได้อย่างเยอะเลย โอ้ ได้ละเจ้า อันนี้ของอร่อยสุพรรณเลยนะ คิมพับนะเจ้าเนาะ คิมพับ คิมพับ มาพักเจ้า พักเตี้ยง อาบน้ำเรียบร้อย มากิ๋นเนี่ยนะเจ้าเนาะ <laughs> เจ๊ย่างหื้อยังหลายเจ้า เนี่ยเจ้า คิมพับ คิมพับสาหร่ายนะเจ้า นี่หันบ่ สุพรรณแกะผ่อเนาะ กิ๋นง่ายๆ เจ้านี่ เฮ้ย น่ากิ๋นก่อ สุพรรณจ่มอยาก จ่มอยากนะเจ้าเนาะ เจ๊ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอันแหมสักหน่อยก่อนนี่นะ ทีแรกว่าจะฝากตังค์แกซื้อ แกว่า โอ้ มันแปงนะ เดี๋ยวเจ๊ได้เยียะก่อนนะ พอดีวันนี้ย้ายงัวพอดี ปะก็เลยเยียะนะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเนาะ กะอันใหญ่ขนาดเนาะเจ้าเนาะ คนก็ปากน้อยอยู่นี่แล้วนะเจ้า ใส่แต่ปาก <laughs> กำอู้ก็บ่ได้ กำกิ๋นสุพรรณก็มีอยู่เจ้า แก๋งมะนำแก้วแดงกับแก๋งผักบุ้งนะเจ้า แก๋งไว้ตั้งแต่ช่วงมะเจ๊านะเจ้าเนาะ สุพรรณก็อุ่นละว่าหั้นนะเจ้า กิ๋นข้าวคิมพับนี่ก็เรียบร้อยแล้วเจ้า บ่กิ๋นละเจ้า แก๋งตี้สุพรรณเยียะไว้นะ กิ๋นข้าวอิ่ม พักสักยามก็จะลุยงานต่อแหมแล้วนะเจ้า ปู๊นนะ ลวดยาวเต้ากี่ทุ่มบ่ว่าจะได้เลิกเจ้าวันนี้นะ กิ๋นนี่แล้วเดี๋ยวก็ออกงานต่อเจ้า เถิงเวลาลูกเถ้าแก่โทรมาหาก็ปากั๋นกิ๋นกาแฟแล้วก็ลงงานต่อเจ้า ย้ายขึ้นย้ายลงอยู่เนี่ยเจ้า จ้วยกั๋นหลายคนก็ยังแควนน้อยอะเจ้า มันก็บ่ได้อิดหลายเนาะเจ้าเนาะ วันนี้ก็ดีหน้อยนึ่ง ลูกเถ้าแก่เปิ้นบ่หื้อใส่หัวอาหารตั๋วปู้เนาะเจ้าเนาะ หื้อใส่ก้าหัวอาหารตั๋วแม่ ก็จะเบาแฮงสุพรรณกับต้นไปนะเจ้า เพราะว่ามันมาอิดกับก๋านย้ายงัวอยู่นี่แล้วเนาะ ถ้ามันขนใส่รถใหญ่มาก็จะแล้วแล้วแหละเจ้า อันนี้มันรถคันน้อยเนาะ ขนได้แต่สองตั๋วสามตั๋วนะเจ้า ก็เลยจ๊า วันนี้ยังแควนน้อย บ่าวน้อยเกาหลีมาจ้วยนะเจ้า หลายคน สุพรรณก็ยังมีเวลาถ่ายคลิป <laughs> มันก็จะมีงัวชุดเก่านะตี้ยังมีเขาอยู่นะเจ้า งัวตี้อันชุดใหม่นี่ก็จะบ่มีเขาเนาะ มันก็จะไว้แยกกั๋นนะเจ้า เอาไว้ตวยกั๋นบ่ได้ มันขวิดกั๋นนะเจ้า งัวมีเขามันก็จะไล่ขวิดงัวตี้บ่มีเขานะเจ้า บางตั๋วก็บ่กล้าเข้ากิ๋นหัวอาหารเนาะ เพราะว่ามันกั๋วนะเจ้า กั๋วงัวตี้มีเขาจะขวิดนะเจ้า เดี๋ยวแหมสักหน้อยก่อเจ้า เวลาพันแต้มยาเขางัว พันจะเอาคลิปมาลงหื้อผ่อแหมกำเนาะเจ้าเนาะ ว่าสุพรรณเยียะแบบแน่นะเจ้า เยียะหื้องัวบ่มีเขางอกออกมาเนาะ มันก็จะจ้วยลดอัตราความเสี่ยงตี้มันจะจนกั๋น แล้วก็เขามันหักนะเจ้า เฒ่าแก่ขี้โพ้หลวงก็เหียออกนักละหมู่ หันจะนี่นะ ฟังออก ฟังออก เหียนักแต๊นักว่า
ตาถ่ายคลิปก็ได้ ตาถ่ายคลิปก็ได้ ตาก็ขี้ออก ออกนัก
นี่ก็มาฟาร์มใหญ่นะเจ้า ย้ายไปย้ายมาอยู่เนี่ยหมดวันนะเจ้า งัวมันหลายเนาะ อิดอะเจ้า วันย้ายงัวนะ อิดขนาดนักอะเจ้า แข้งนี่เดินขาลาก สุพรรณก็จะจ้วยเขาเยียะอยู่เนี่ยเจ้า พอเถิงเวลาประมาณ 3-4 โมง สุพรรณก็จะปีกตั๋วไปใส่หัวอาหารงัวคนเดียวนะเจ้า เพราะว่าหัวอาหารงัวตั๋วแม่นี่จะใส่จ๋ำพวกหญ้าปั่นเนาะ มันก็จะมีตี้ในเคียงปั่นตี้สุพรรณปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า และรถไถพันก็ขับคนเดียวได้เหมือนกั๋นนี่นะ ต้นก็จ้วยเขาไปก่อนเนาะ สุพรรณก็ไปเยียะคนเดียวก็ได้นะเจ้า อากาศบ่าเดี่ยวนี้ฮ้อนขนาดนักเจ้า ตี้เกาหลีนะฮ้อนแบบบ่ค่อยมีลมตวยนะเจ้า ทำงานนี่เหงื่อย้อยลงเป็ดเป็ดเป็ดอะเจ้า บ่ค่อยมีลมมีโซ่หยังไหนนะ สังเกตผ่องัวตี้สุพรรณเลี้ยงในฟาร์มนี่ก่อเจ้า ตั๋วแม่พันธุ์จะบ่เยียะหื้อมันอ้วนเลยนะเจ้า ถ้ามันอ้วนนะผสมบ่ค่อยติดนะเจ้าเนาะ เวลาเกิดลูกก็เกิดยากตวยนะเจ้า เพราะว่ามันตุ้ยล้ำนะเจ้า ในฟาร์มนี่ตั๋วแม่จะหื้อกิ๋นหัวอาหารก้าแมลงอย่างเดียวนะเจ้า จ้วงมาเจ๊าบ่หื้อกิ๋นเนาะเจ้าเนาะ บ่อั้นมันจะอ้วนล้ำนะเจ้า ตี้สุพรรณเลี้ยงนี่บ่ใจ้ว่ากิ๋นก้าหัวอาหารเม็ดนะเจ้า เฒ่าแก่เปิ้นปลูกหญ้าตวย สวนเฒ่าแก่เปิ้นมีหลายตี้ตวยนะเจ้า แต่แหมอย่างบางเตื้อเปิ้นก็ไปปั่นของคนอื่น แล้วก็แบ่งกึ่งกั๋นก็มีนะเจ้า เป๋นฟางเป๋นเฟียงตี้ตุ้งนาเนาะ เขาบ่ฮู้ เขาไปแบ่งกึ่งก็จะได้บ่ฮู้อะเจ้า ปี๋นึ่งก็อัดมาไว้ในฟาร์มหลายร้อยก้อนนะเจ้า เฒ่าแก่เปิ้นก็จะคำนวณนะเจ้า หื้อเพียงพอต่องัวตี้กิ๋นแต่ละปี๋นะเจ้า หื้อมันเหลือ หื้อมันกุ้มปอกิ๋นนะเจ้า บ่อั้นจะได้ซื้อของคนอื่นมานะเจ้าเนาะ ก้อนนึ่งก็ใจ๊เนื้อตี้หลายพร้อมนะเจ้า กว่าจะได้มาเป๋นก้อนนึ่งประมาณ 300 กว่า 400 กว่ากิโลขึ้นนะเจ้า แต่ละก้อนตี้เป๋นหญ้าอัดก้อนมาแล้วนะ ตี้ฟาร์มสุพรรณงัวกิ๋นนี่นะ คำนวณประมาณแปดก้อนต่อวันนะเจ้า
โอ้ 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 สะดุ้ง ระวังหัวนะ
เอาเหล็กมาเสริมคอกเจ้า เพราะว่าจะเพิ่มงัวพียุกงัวเนื้อเนาะเจ้าเนาะ ลูกเถ้าแก่จะเอาเป๋นงัวพียุกงัวเนื้อไปหลายแล้วเจ้าปี๋นี้นะ
เซอ
เนี่ยต๋อนตี้อันเขามาจ้วยเนี่ยเจ้า คนหลายคนน้อย จ้วยกั๋นยก
ต่อฝากปุ้นเข้ามาด้วย เออ เนี่ย เอาไป โดนเซ่ โดนเซ่คนนี้กันเลย
มันบ่มีเหรอ
ฮะ
มันมีบ่
ตั๋วแพร่บ่เถิงนี่ ตั๋วแพร่บ่เถิงนี่
งัวก็ฮ้องหาลูกมันนะเจ้า ลูกบางตั๋วก็เริ่มแยกกับแม่มันแล้วนะ เพราะว่ามื้อพูกนะเจ้า ก็จะย้ายเอาตั๋วน้อยหนีนะเจ้า เพื่อทำก๋านหย่านมแม่งัวนะเจ้าเนาะ ลูกงัวตั๋วใหญ่ก็มีนะเจ้า มันลู่กิ๋นนมงัวตี้เกิดใหม่ตั๋วน้อยๆ ก็จ่อยนะเจ้า มันบ่ได้กิ๋นนมเนาะ ตั๋วใหญ่ไปลู่กิ๋นหมดนะ
야, 잠깐만, 이거 근데 이거 좀 껴보고 싶은데?
안 돼.
야, 이거 할 수 있어. 이거 올라가. 잠깐만, 민자.
안 돼.
아, 이건 안 돼.
너 빼.
아니야, 잠깐만, 이렇게.
แม่เขาในโบสถ์บ่
ฮะ
ฮะ
잠깐 빼봐, 빼봐.
이거 뭐 각이 좀 안 나냐?
เออ 선생님. ก็เข้าคักหมด บ่แม่นนี่หว่านี่
자,
뭐야, 저 송아지 누구야?
이거 좀 빼봐. 이거 빼봐. 어, 됐어, 스톱.
이거 안 돼.
바로 가져야 되나?
힘이
안 돼?
그냥 망치.
บ่ได้หรอก
음.
โอเค <laughs> โอเค โอเค ยกขึ้นก็ได้วะ
아, 또, 안 돼, 안 돼. 빼. 빼. 아, 왜?
오케이.
하나, 둘!
아, 좀 더 올라가야 돼.
아니, 나,
아따, 무겁다. 아,
돼요. 돼요. 잠깐 내려봐.
หันหูมันก็ล่ะ
민호 좀 내려봐.
<laughs> เอ้ย
나도 될 듯?
놔둬.
잠기냐? 잠겨?
เบิดบ่
มีก็หมดแล้วกะ 16 นาที
เดี๋ยวต้องเบิ่งว่ามันได้บ่มันใส่ไงยามเฮาล็อก
됐어, 끝, 끝, 끝.
อันนี้
เลิกเต้าค่ำเต้ามืดเจ้า ผ่อเต๊อะ ทำงานกว่าจะได้สตางค์เนาะ ย้ายงัวบ่ได้ก็เป๋นจะอี้กู้เตื้อเจ้า เต้าค่ำเต้ามืดแบบเนี้ยเจ้า ดีตี้อันบ่ได้ใส่หัวอาหารงัวตั๋วปู้นะเจ้า เออ ถ้าใส่หัวอาหารงัวตั๋วปู้แหมกำนี่ บ่ไหวแต๊นะ ละอ่อนหมู่นี้เขาก็เยียะก๋านดีดีเจ้า มาจ้วยกั๋น เต้าค่ำเต้ามืดเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็เล่นก็หัวกั๋นนั่นน่ะ ทึดๆ เฒ่าๆ เขาน่ะ <laughs> ละอ่อนเนาะ
เอ้ย สู้ๆ <laughs> เออ
2 ทุ่มกว่ายังบ่ได้เข้าบ้านนะเจ้า ผ่อเฒ่าแก่กะ มันบ่มันนะเจ้า ขุดดินอยู่หั้น อันตี้หันอยู่นี่ก็เป๋นงัวใหม่นะเจ้า งัวสาวตี้จากคอกบนคอกแรกนะเจ้า เอาลงมาคอกสามนะเจ้าเนาะ เป๋นงัวตี้ต๊องแล้วนะเจ้า หรือเรียกว่างัวอิ่มสินนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวถ้ามันต๊องแก่เกิดมันก็จะมีห้องแยกอยู่นี่นะเจ้า ขนเอามาคอกนี่อะเจ้า วันพรุ่งนี้ก็จะย้ายตั๋วน้อยต่อนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านเด้อตี้เข้ามาติดต๋ามรับชม ชมคลิปสุพรรณจ๋นจบเนาะเจ้าเนาะ คลิปนี้ก็เป๋นคลิปตี้ยาวหน่อยนะเจ้า เก็บบรรยากาศไว้เนาะเจ้าเนาะ เผื่ออนาคตสุพรรณกลับไปบ้านสุพรรณก็จะได้นั่งผ่อเนาะ คิดถึงความหลังนะเจ้า
เดี๋ยวสุพรรณก็จะเข้าบ้านก่อนเจ้า
ขอบคุณเน้อ มีความสุขนักๆ หลายๆ เจ้า ขอหื้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสุพรรณเด้อ ขอบคุณหลายๆ เจ้า
ยังบ่แล้วเตื้อ เอ้ย พันจะเข้าบ้านก่อนเด้อ ครับ กลับไปจ้วยกับหลายคนอยู่ว่ะ พันเข้าบ้านก่อน